เอาละครับสำหรับทีมชาติไทยครับลงสนามฝึกซ้อมมื้อสุดท้ายแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดเลยนะครับก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยในวันพรุ่งนี้ที่จะเจอกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับจะเป็นการเดบิวต์ทั้งโค้ชแล้วก็นักเตะที่หลายๆคนจับตามองนะครับนั่นคือแอนโทนีฮัดสันแล้วก็ทางด้านของจู๊ดสุนทรัพย์เบลนั่นเองนะครับคือต้องบอกแบบนี้เลยในช่วงของการสัมภาษณ์เนี่ยก่อนที่จะลงสนามฝึกซ้อมเนี่ยโอ้โหเฮดโค้ชนะครับฮัดสันเนี่ยตอบเยอะเลยนะครับว่าเอ๊ะคนไหนเป็นแบบไหนอย่างไรจะได้เห็นอะไรบ้างเนี่ยนะครับหนึ่งในนั้นเลยก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับจู๊ดสุนทรัพย์เบลคือผู้สื่อข่าวก็ถามมาว่าจะได้เห็นไหมเขาบอกว่าได้เห็นแน่นอนนะครับในสองเกมนี้แต่ว่าฮัดสันเนี่ยพูดกว้างๆแต่เชื่อเหลือเกินนะพอฮัดสันพูดเนี่ยเขาแอบยิ้มมุมปากด้วยนะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอใจนักเตะคนนี้คุณภาพดีร่างกายดีแล้วเราอาจจะได้เห็นจู๊ดร่างทองภายใต้การนำทัพของแอนโทนีฮัดสันก็ได้นะขณะที่ผู้รักษาประตูเนี่ยเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะใช้ใครนะทั้งปฏิวัติและก็สลานนท์คือเอาจริงตัดสินใจยากอยู่ที่ในยุคนี้เนี่ยถ้าไม่เปลี่ยนก็ใช้ปฏิวัติยาวแต่ถ้าเปลี่ยนก็ใช้สลานนท์ก็ไม่แน่เหมือนกันนะอันเนี้ยต้องอยู่ที่โค้ชเนี่ยทายใจโค้ชกันนะครับแต่ผมคาดว่านะ ก็อาจจะเป็นผู้รักษาประตูคนเดิมเพราะว่าฮัดสันเขาบอกว่าเขาจะใช้อะไรเดิมๆก่อนยังไม่ได้อยากเปลี่ยนแล้วเวลาก็มีน้อยด้วยนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าแฟนคลับของทั้งสองคนเนี่ยจะได้เห็นใครลงสนามในยุคนี้เป็นประตูตัวจริงนั่นเองนะครับส่วนชนาธิปสงกระสินเนี่ยโอ้โหก็พี่ใหญ่เนี่ยนำทัพอยู่แล้วนะเพราะฮัดสันให้สัมภาษณ์ว่าจัดเต็มแม็กอันนี้ไม่ใช่เกมรองเกมจริงแน่นอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูนะว่าจะมีแผงมิดฟิลด์ใครลงสนามบ้างเพราะว่าหลายคนน่าสนใจมากนะไม่ว่าจะเป็นพีรดลสารัตน์นะครับหรือว่าชนาธิปธนวัฒน์เบนจามินเจมส์เดวิสมันมีหลายคนไงที่มันเปลี่ยนหมุนเวียนตรงนี้กันได้นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเอาตรงๆเนี่ยคือแอนโทนีฮัดสันเนี่ยพูดถึงจู๊ดค่อนข้างเยอะนะและเขาก็เชื่อมั่นศักยภาพของจู๊ดบอกว่าดีแล้วดีจริงด้วยนะครับและก็ต้องบอกนะครับว่าโฟกัสในเกมแรกเนี่ยนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นจู๊ดสุนทรัพย์เบลเนี่ยแหละครับที่มาร่วมทัพทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกเลยนะครับแล้วก็จะเดบิวต์เปิดตัวในเกมนี้แหละเจอกับสิงคโปร์เนี่ยแหละครับทุกสายตาก็คงจะจับจ้องมานะว่าจู๊ดจะยิงได้หรือไม่นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยซ้อมยิงกันแหลกแล้วนะครับสำหรับทีมชาติไทยในแนวรุกของเราซึ่งจู๊ดเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้ายิงได้นะเป็นข่าวแน่นอนนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยแหละก็คือเรื่องของการร่วมเล่นเรื่องของความมั่นใจสภาพร่างกายสภาพอากาศเนี่ยมันจะมีผลต่อเขามากน้อยขนาดไหนแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยอย่างน้อยๆเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วเราได้เห็น skill แล้วแหละนะว่าเฮ้ยแม่อย่างน้อยๆมันก็ไม่ธรรมดานะเราน่าจะได้เห็นอะไรดีๆจากเจ้าหนูคนนี้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเรามาดูนะตามการประเมินศักยภาพของเว็บไซต์ต่างประเทศที่น่าเชื่อถือได้มากๆอย่าง Transfer Market เนี่ยแล้วก็ข้อมูลที่น่าสนใจเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามูลค่าทางการตลาดของ Transfer Market ประมูลว่าจู๊ดเนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณสัก สองแสน ยูโร ก็ถือว่ายังถูกมองเป็นผู้เล่นดาวรุ่งนะครับ คือถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณสักเจ็ดล้านห้านะครับ ก็เยอะอยู่นะ ไม่ไม่ได้ถูกนะครับ ผลงานในทีมเยาวชนเนี่ยถูกประเมินนะครับ รวมทุกรายการลงสนามไป เจ็ดสิบเจ็ด เกม ยิงไป ยี่สิบเก้า ลูก เจ็ด แอสซิสต์ตอนที่อยู่กับเชลซีครับ ไม่เลวนะ ไม่เลว เคยเล่นชุดใหญ่ หนึ่ง ครั้งนะครับ ในเกมคาราบาว สี่สิบห้า นาที ตอนนั้นเล่นยืนหน้าคู่กับลูกากูนะ เออจำได้อยู่นะครับ แล้วชนะไป สองศูนย์ ด้วยแต่ว่าไม่ได้ยิงนะ ผลงานกับท็อตแนมในลีกเยาวชนลงสนาม สามสิบห้า นัด ยิง สิบสี่ แปด แอสซิสต์คือเอาจริงบอลอังกฤษบอลเด็กไม่ง่ายนะทุกคน เออ อันนี้เขาก็มีผลงานแล้วตอนย้ายไปอยู่กอร์โดบาก็ยิงลูกหนึ่ง ตอนไปอยู่แอตเลติโกซานลูเกโนก็ยิงลูกหนึ่งนะครับ คือทุกที่เนี่ยมีประตูแต่ว่ามันลงน้อยไง ประเด็นคือมันลงน้อยนะครับ และอยู่กริมสบี้ทาวน์มีหนึ่งแอสซิสต์แล้วเจ้าตัวยังไม่ค่อยได้ฟิตไม่ได้มี pre-season กับทีมก็ต้องบอกว่าตรงเนี้ยน่าสนใจถ้าเขาสามารถยกระดับตัวเองได้กับทีมชาติไทยหรือมีประตูเนี่ยแล้วกลับไปแล้วได้เล่นเนี่ยผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะดูดีขึ้นนะครับ และสิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นเนี่ยนอกเหนือจากที่เราลุ้นฟอร์มกันแล้วเนี่ยว่าลงไปจะเล่นได้ไหมเนี่ยนะครับก็ในช่วงปี สองพันยี่สิบ เนี่ย The Atlantic ของอังกฤษเคยเขียนถึงจู๊ดด้วยนะว่าเฮ้ยเนี่ยคือนักเตะที่ไม่สามารถหยุดยิงประตูได้คือลงไปยิงตลอดนะ wonderkid อารมณ์ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถูกประเมินว่าจะเป็นกองหน้าของทีมชาติอังกฤษในอนาคตแน่ๆนะครับซึ่งจู๊ดเนี่ยตอนสมัยเล่น ยู สิบสาม เขาไม่ให้เล่นขาที่ถนัดด้วยนะให้เล่นเฉพาะขาที่ไม่ถนัดมันเก่งเกินเพื่อนนะครับแล้วก็ในช่วงที่เล่นทีมชาติ ยู สิบหก เนี่ยเป็นนักเตะที่ยิงประตูในนามทีมชาติในรุ่นนี้นะมากที่สุดเป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์ของอังกฤษเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยอันดับหนึ่งคือเจดอนซานโชนั่นเองนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าน่าสนใจมากสำหรับจู๊ดในการเดบิวต์ลงสนามให้กับทีมชาติไทยในเกมแรกนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูนะส่วนทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยออกมาแล้วนะทุกท่านครับทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยเปิดเผยรายชื่อกันอ่ะหลายๆท่านยังไม่เห็นหน้าค่าตาอันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับทางช้างศึกลงเอาไว้อย่างกุนซือเนี่ยแอนโทนีฮัดสันทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับนี่ครับกุนซือแอนโทนีฮัดสันประสบการณ์มากมายไม่ใช่ฟุตบอลสไตล์อังกฤษโบราณอีกต่อไปเป็นบอลสมัยใหม่น่าดูน่าติดตามจะเป็นอย่างนั้นไหมคุณก็ต้องพิสูจน์นะครับส่วนผู้ช่วยโค้ชเนี่ยหลายๆคนยังไม่รู้นะครับก็คือทางด้านของเคนวินเทอร์สกิลนะครับคนนี้เป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับก็จะเห็นคู่กันตลอดแล้วก็จะมีล่ามคู่ใจอย่างหัสดินสุโกกีก็ลูกชายของพี่ธงธงชัยสุโกกีนะก็รู้เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลอยู่แล้วอ่ะคือเขามาในสายฟุตบอลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะนอกเหนือจากแปลแล้วเนี่ยที่มีความเก่งกาจแล้วเนี่ยคือฟุตบอลแกได้ด้วยนะครับแกก็ได้เรื่องของฟุตบอลด้วยนะครับแดนนี่มิโลเซวิชเนี่ยคือโค้ชที่อยากจะพูดถึงมากนะครับเป็นโค้ชประตูอันนี้ทีมชาติไทยได้ของดีนะ ประตูของออสเตรเลียเนี่ยถือว่าเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมหลายๆครั้งนะครับคือเป็นประตูที่ส่งออกแล้วก็ไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็หลายคนอยู่ไม่ว่าจะเป็นมาร์คชวาร์เซอร์โอ้โหถ้าใครจำมาร์คชวาร์เซอร์ได้นี่โคตรเซฟนะครับโคตรผู้รักษาประตูนะครับคนนี้ของออสเตรเลียเนี่ยนะครับแล้วก็มีมาร์คบอสนิตนะครับเคยเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีอย่างเงี้ยครับสุดยอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีแมตต์ไรอันก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมหลายๆคนนั่นเองนะครับและคราวนี้ ทางด้านของทีมชาติไทยก็ได้ทางด้านของเดยันมิโลเซวิชหรือว่าแดนนี่เนี่ยนะครับเห็นชื่อแบบนี้แล้วนี่ก็คือสุดยอดผู้รักษาประตูที่ไปอยู่ในอังกฤษกับลีดส์นะครับยูไนเต็ดแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยมันมีแต่ยอดฝีมือไนเจลมาตินพอลโรบินสันเขาอาจจะไม่ได้เป็นมือหนึ่งไงแต่ว่าได้ไปคลุกคลีอยู่กับวงการฟุตบอลอังกฤษนะครับอยู่กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ถูกปล่อยยืมตัวไปก็ถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับผลงานของเขาเนี่ยจะดังในรุ่นของเยาวชนเคยโค่นอาร์เจนตินานะเออในการแข่งขันรอบแรกนะครับใน ยู ยี่สิบ นะครับตอนนั้นเนี่ยมีฮวนโรมันริเคเม่มีทางด้านของเอสเตบันกัมปีอาโซปาโบไอมาเนี่ยโอ้โหอ่ะโค้ชคนนี้เขาก็ถือว่ามีประสบการณ์มากมายพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็น่าสนใจน่าสนใจนะครับแล้วก็รวมไปถึงยังมีกวินธรรมสัจจานันท์สรันพัฒน์บ่อพลอยนักวิเคราะห์เกมนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของโค้ชฟิตเนสนะครับกิตพจน์แดงกุลานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือทีมงานทีมชาติไทยนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยได้นะครับเข้าไปชมเข้าไปเชียร์กันเยอะๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ยอดบัตรเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เยอะมากไงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าแฟนๆชาวไทยเข้าไปให้กำลังใจนะไม่มากก็น้อยน่าจะได้เห็นอะไรดีๆเพราะมันมันก็จะได้เห็นไงว่าเฮ้ยฮัดสันเนี่ยลงเกมแรกเป็นอย่างไรนะครับนักเตะอย่างจูดศูนย์ซับเบลเล่นเกมแรกเนี่ยเป็นอย่างไรอันนี้ก็น่าสนใจในหลายๆมิติแล้วกันสำหรับเกมแรกถ้าใครได้ไปดูที่สนามก็ถือว่าอ้าวตามนั้นเลยนั่นเองนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้นะครับโดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยและที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ